สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้น้องน้ำหวานเนี่ย มา ตอนนี้หวานอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านมันมีที่ตรวจโควิดด้วย มีที่ตรวจโควิดนั่นเอง ก็ที่ตรวจโควิด ก็ตอนนี้คุณหวานต้อง ตรวจโควิดให้ส่งให้คุณครูนะคะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ทุกคนต้องตรวจนะคะเพราะว่า ทุกคนต้องส่งโรงเรียน เว้ย เว้ย โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันจะมาแนะนำอุปกรณ์เลยนะคะนี่ก็คือที่แหย่จมูกนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะควบคู่ที่แบบเป็นน้ำยาของที่แหย่จมูกนะคะ น้ำยาแหย่จมูกนั่นเอง แล้วก็ ตัวนี้เวลาแบบทำอะไรเสร็จตรวจเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ทิ้งได้เลยเพราะว่ามันเป็น ติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อไม่รู้นะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของที่ตรวจนะที่ตรวจ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอ่านคู่มือกัน มีวิธีการเริ่มต้นนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ด้านนี้ก็จะมี นะคะ ก็ อันนี้คือดี นี่คือผลร้าย อันนี้ตรวจแล้ว โอเค เดี๋ยว เราจะมาตรวจกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะมาตรวจให้หวานนะคะ แล้วก็มาแกะกันนะคะ
เดี๋ยวแม่ทำให้
<laughs> ไม่ความหวาน
นี่ลุ้นเฮ้ยอย่าจับสิคะ เราแหย่ทีละข้างก่อนนะ
ยังใส่น้ำยาก่อนสิ
ไม่ได้ใส่แหย่ ลุ้นนะคะ
ลุ้นกันนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เหมือนตื่นเต้นมากเลย
แหย่มากเยอะๆลูก มันสุดแล้วอ่ะ
<laughs>
เจ็บไหมคะลูก น้ำตาไหลเลย เจ็บไหมลูกเจ็บนิดนึงนะคะ
แสบจังเลย
เป็นไงบ้าง แล้วก็เราก็
มาจุ่มกัน
เจ็บไหมคะ เจ็บไหมบอกคุณผู้ชมมา
เจ็บอยู่
เจ็บมากน้ำตาไหล ไม่อยากทำเลยเนาะ จุ่มเนี้ย
บีบกันเลย
อย่าเพิ่งบีบอย่าเพิ่งบีบอย่าเพิ่งบีบเอาลงก่อนลงก่อน10
มันจะหัก
วิ
จน
หมุนหมุน10 วิหมุน10 วิ หมุน
อย่าเพิ่งบีบ
ก็หมุนไง1 2 3 4แล้วก็ค้างไว้นิดนึง เขาบอก
เอายังไงต่อ
2 3ไป
ว้าว
ก็แกะนี้ออกมาแป๊บนึงนะ อ้าว
เอาวางนี่เลยไหม แล้วก็ปิดฝา
แล้วก็ผลตรวจ
วางนี่ลูก พ่อขยับพ่อ
นี่นะคะ แม่ก็บีบใส่ตรงนี้ ตัว S
กี่หยด กี่หยดคะ กี่หยดคะ
บีบจนท่วม
เฮ้ยมี
บีบจนท่วมเลย
จนแบบเต็มเต็ม
อีก
ลุ้นค่ะลุ้น ทิ้งไว้กี่นาทีคะ
15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง
15 นาที
ถ้าจะเจ็บใช่ไหมลูก
ย่าถึงว่าย่าเจ็บมากเลยอะ
แต่ของหนูนี่เข้าลึก
โอ้ตัว C ผลออกแล้วเป็นตัว C
ที่หรือที่
ตัว C ไงตัว C ผลติดผมลบ ผลลบ ตัว C
อ๋อถ้า C ถ้า T ไม่ อ๋อ C U มันเป็นลบ แม่อยู่ที่ อืม อันนี้เบื้องต้นเนาะ เบื้องต้นโอเค
คุณผู้ชมค่ะคือเมื่อกี้ที่มันแหย่เข้าไปเนี่ย มันรู้สึกแสบนะคะมันถ้าคุณผู้ชม ลองแหย่ดูก็จะแสบแสบแสบ ก็ ผลตรวจออกมาคือ ผลไม่ติดโควิดนะคะ 4
ผ่าน
ผ่านนะคะ
ข้างหน้า
วันที่17เดี๋ยวมันก็จะตรวจอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ